สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแฮมแล้ว วันนี้ปูพาเข้าสวนเจ้า นี่ สตรอเบอรี่ เริ่มแดงแล้วเจ้า อันนี้มันอลูเจ้า มันฝรั่ง อันนี้ปะทัว อันนี้หอมป้อมเจ้า น้อยๆหอมป้อม ปูจะพามาเก็บผักเจ้า นั่น สตรอเบอรี่ ฝนมันตก มีแต่ขี้ดิน โอ้ อันนี้แดงแล้วเจ้า โอ้ย เดี๋ยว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  คะน้าเจ้า นั่น กำลังน้อยๆอยู่ เอ๊ะ ตั้งไหนนี่ก็มีเจ้าคะน้าเหมือนกัน นี่ปู่จะพามาเก็บผักเจ้า เอาไปจอ งามขนาดเลย ปลอดสารพิษ ตัดนี้คะน้าเจ้าไม่ได้แยก โหระพา <laughs> ผักบุ้งเจ้า ถั่วพู พริก กับเสียมน้อย เสียมน้อยๆนะฮักนะฮักเจ้า <laughs> นี่ ฝั่งนี้จะเป็นพริกเจ้า เก็บผักกาดไปจอนี่ จอผักกาดน้อย กวางตุ้งนะเจ้าเนาะ เก็บกันเลยเจ้า นี่ ปลอดสารของแต้ <laughs> มีหนอนกินตะเวย ขอบคุณเนอะเจ้า ขอบคุณกุผู้กุคนที่ติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณจัดหนักเนอะเจ้า ขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า นี่ ขอบคุณทั้ง YouTube และเพจ Facebook กูผู้กูคนเนอะเจ้า เดี๋ยวปู่ถอนเอาเจ้า เดี๋ยวจะได้ลงใหม่ เนี่ย เดี๋ยวค่อยตัดหากออก รอบแรกของปีนี้เจ้า สองพันยี่สิบสี่ เก็บผักในสวน เอาไปจอ ใส่กระดูกหมู เก็บแล้วเดี๋ยวจะลงใหม่เจ้า ปีนี้ ลงจ้าเจ้าก็เลยเพิ่งได้กินนี่ เพิ่งได้เก็บ ปลูก ปอได้กินนะเจ้า โดตัดนี่มันแน่นนะเจ้าเนาะ มันออกดอกแล้ว เก็บอันที่ออกดอกก่อนก็ได้เนาะ ถอนเลย จะได้ลงไหม เอาไปลวกจิ้มพริกก่อนล้ำเจ้า โอ้ ตัดนี้เกาหน่อย ถอนเลย นี่กูขน ปูตัดหากมันออกแล้วเจ้า งาม งาน เอาไปจ่อใส่กระดูกหมูเจ้า ซี่โครงหมู นี่ ฝั่งนี้เป็นเอ่อมะเขือส้มเจ้า นี่ บานน้ำแก้ว ตัดนี้ก็จะเป็นกุหลาบเจ้า นี่ พอละ ตูมนักขนาดเลยเจ้า นี่ อันนี้สตั๊กเคนแบร์เจ้า เอ๊ ยังบ่สุกเจ้า โยฮันเนสแบร์ ปีนี้มีน้อยเจ้าบ่ดก โอ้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  อ่า อันนี้ก็จะเป็นบลาวแบร์เจ้า บลาวแบร์เรน บลูเบอรี่เจ้า ปีนี้ดกอยู่ มีอยู่สองเก้า ปู่จะคั่ว เอ่อ หอมก่อนเจ้า กับซี่โครงหมู แล้วค่อยเติมน้ำ นี่ เอาละไว้ให้มันเดือดเจ้า ตอนนี้ซี่โครงก็เปื่อยแล้วเจ้า ปูใส่ บะขามเปียกกะปิห้าลงไปแล้วเจ้า หมูสุกแล้วเราก็จะใส่ผักลงไป ใส่ลงไปเลย กดเบาๆเจ้า นี่กูคน ผักถ้าไผ มักกินมะอี้ก็กินได้เลยเจ้า หรือว่าไผมักคือมันเปื่อยก็ต้มละไว้แหมน้อย ปรุงรสตามใจชอบเลยเจ้า มักส้มมักเค็มแล้วแต่เฮาเลยเจ้า นี่กูคน พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า จอผักกาดน้อยของเฮา พริกทอดกับกระเทียมเจียวโรยหน้าเจ้า นี่น่ากินก็ โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกันคลิปหน้าเนอะเจ้า สวัสดีเจ้า